โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้โอ้โหเรากลับมาเล่นเอ่อมันสองปีใช่ไหมครบรอบสองปีนะครับผมโดยที่คือตอนแรกอ่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะเอ่อพอเข้าเข้าเกมมาแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะ Battle Royale มีโหมดใหม่นะครับผมนี่เลย Battle Royale Black Out นะครับผมโอ้ยน่าตื่นเต้นมากนะครับผมเพราะว่าไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับน่าจะเป็นด่านใหม่นะครับหรือว่าด่านเก่ามาทำใหม่หรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราสุ่มทีมเหมือนเดิมไป เอ บี พี โอ้โหอ๋อมันเป็นเหมือนด่านในคอมเลยนี่ว่าใช่ใช่ก็จำได้นะครับผมด่านเหมือนในคอมเลยนะครับผมว้าวตีสีดาตีแบบมันอืมเสียงที่คุ้นเคยคือไม่ได้เล่นนานมากนะครับผมเดี๋ยวนะโอเคอืมดูดิการปิดปลายนี้ยังจำได้ดีคือมันต้องใช้ perk ด้วยนะเห็นไหมต้องมี perk นะครับ
Welcome to Battle Royale.
นี่
The match is about to start.
คือแบบ
Time for the mission. Get ready.
อยากเล่นมากนะครับผมโอเคโอ้โห Max out yeah เรามาอยู่กับ Ghost ไม่รู้ว่า leader เราจะลงไหนนะครับผม
We can land here.
ว้าวไปเรือไหมไปเรือไหมโอ้โหออกไปตึกไปตึกไปตึกตึกกำลังก่อสร้างลงไกลมากเลยนะเดี๋ยวเราขึ้นไฟฟ้าข้างบนดีกว่า โหแบบตื่นเต้นมากนะครับผม คือเราได้เล่นแบบใหม่ ไม่น่าเชื่อ โอเคโหแบบ คลาสสิกมาก ก็บอกเลยว่าคลาสสิกมาก โหเสียงประตูแบบดี งานดี แต่ ไม่เคยเล่นเลยนะ บอกไว้ก่อน เขาไม่เคยเล่นนะ บอกไว้ก่อนนะ แบ็ค black out เนี่ย เคยแต่ดูเขา นะครับ ก็เลยไม่รู้จุดฟาร์ม ใครดูกอล์ฟก็จะเวียนหัวนิดนึง อ๋ออันนี้ออกได้
First blood.
น่าจะมีแต่คนนะ ก็คิดว่า
The revived flight will arrive in one minute.
ตกใจเสียง
The E M P drone is ready.
Engaging the enemies. Enemy down.
โอเค
Chip terminal is almost ready.
น่าจะเป็นบอทนะครับผม วิไทยดีกว่า เออ เขาชอบเล่นไทยมากกว่านะ
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
บอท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 
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
เชี่ยตกใจหมดคืออะไรวะ โอเค เดี๋ยวเรา skill นิดนึง
Skill chip ready for upgrade.
อุ้ย คืออะไรวะ
Engaging the enemies.
เออยิง snipe ก็ไม่
The airdrop is coming.
ค่อยโดนกู คือไม่ได้เล่นนานแบบกดปุ่มแบบไม่ถนัดเลยอะ เอาจริงๆ อะไรวะเนี่ยมีอะไรบ้างวะเนี่ยลูกเล่นเยอะเหลือเกิน คือ คือก็ไม่รู้นะ
Airdrop has been delivered.
ไม่ได้เล่นนานแล้วอะ backpack สองว่ะ
The revived flight will arrive in one minute.
มีของเยอะนะ ใช้ได้อยู่ของเยอะอยู่ แต่ว่าเราเราไปดีกว่าครับ เออแล้วยา อุ้ย ไม่มียา เลย
The airdrop is coming.
ไม่มียาเลย เอาเชี่ยแล้ว
Airdrop has been delivered.
อ๋อเลือดมันเต็มเองเหรอ ผมเพิ่งรู้เนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนว่า ใช้ repair แบบ ทีเดียว ไปต่อ
The revived flight will arrive in one minute.
Engaging the enemies. Enemy down.
ไทยไทยนี่ก็ดีเหมือนกันนะ
Been delivered.
The airdrop is coming.
E M P drone is ready. Airdrop has been delivered.
อ๋อลูกกระสุนเจ็บได้จำกัดด้วย
Chip terminal is almost ready.
โอ้ชิค บอดเยอะนะ เราอาจจะแบบแรงกากไง บอดก็เลยเยอะนิดนึง เฮ้ยแบบ ด่านใหม่มาตื่นเต้นว่ะ
The safe zone is collapsing.
Enemies near!
ว้าว
Half of the teams are eliminated.
โอ้โห บาดใจ เอาเพื่อนไปเอารถถังเหรอ สีชมพูมันคืออะไรวะ มาร์กเลยนี่ เนี่ยดรอปเลย
The airdrop is coming.
Airdrop
ที่ซ่อมอะไรวะ นี่ไม่รู้นะ First Impression
Airdrop has been delivered. The E M P drone is ready.
โหเกลียดรถถังมากเลยอะ เสียงมันดังรถถัง มีฮอมา
Enemy vehicles nearly done for.
อ๋อแสดงว่ามีคนอยู่ ถ้ามีคน ขับฮอ
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
โอเค แสดงว่ามีคนนึกว่ามีแต่บอท วิ เอ็ม โฟร์ ดีครับ อือหือ ไม่ได้สองปืนเลยปะเนี่ย
The E M P drone is ready.
Engaging the enemies.
The revived flight will
Down.
มีคนเพิ่งเอา airdrop ไป เชี่ยนี่รถถังละ อะไรบ้างวะเนี่ย
Terminal is almost ready.
มันจะขับรถถัง ข้างบนเขาครับ
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
โอเค
The E M P drone is ready. Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
The last revived flight will arrive in one minute. Down to the last five teams.
สวยงาม คุยแบบ เออ อย่างเงี้ยน่าเล่นหน่อย คืออะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ อ๋อเกาะ ไม่เอามาจากไหนวะเนี่ย
Only two teams left, getting close to victory.
ว้าว สุดยอดไปเลยครับผม ว้าว สุดยอดเลยครับผม โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับ Call of Duty Mobile นะครับ บ๊ายบายจ้ะ เจอกัน